วิธีเจาะรังกระดุมกุ้น และวิธีเย็บกลับสาบรังกระดุมด้วยผ้ากาว อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ กดสมัครสมาชิกเพื่อรับชมคลิปพิเศษแบบเจาะลึกกัน อันนี้ก็จะเป็นชิ้นแพทเทิร์นนะคะ กลางหน้าเนาะ เราก็จะ Copy นะคะ ออกมาเป็นสันทบแบบนี้เลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นส่วนของสาบนะ เสร็จแล้วก็กดรอยมาแบบนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งที่เราจะเจาะสาบนะคะ ด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นผ้ากาวนะคะ ฝั่งที่เป็นกาวจะหงายอยู่ด้านบนนะคะ ก็จะประกบอยู่กับรังกระดุมนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นฝั่งสาบนะ เดี๋ยวเราจะเจาะแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ตัดผ้ากาวนะคะ ให้ชิ้นมันพอสมควรเนาะ อย่างตัวอย่างน่าจะประมาณสักสองนิ้วคูณสองนิ้วนะคะ เราก็จะประกบไว้ด้านของฝั่งด้านถูกนะคะ แล้วก็ให้หงายกาวขึ้นเนาะ ฝั่งที่ไม่มีกาวนะคะ ประกบกับผ้าด้านถูก เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเย็บนะคะ ก็จะเย็บด้วยฝีเข็มเบอร์หนึ่งนะคะ เนื่องจากภาพนี้ไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานแบบชิ้นเล็กๆกัน อ่า เรามาเริ่มเย็บเลยนะคะ เราจะไม่ได้ปักเข็มเข้าไปที่มุมนะคะ ก็จะปักตรงกึ่งกลางของรังเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เดินรอบนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะคะ เท่ากับที่เรากิ้งมาเลยนะคะ เดินจนรอบแล้วนะคะ ก็ตัดออกเนาะ ตรงไหนที่เป็นมุมนะคะ ก็ปักเข็มให้พอดีมุมเนาะ แล้วยกตีนผีขึ้นแล้วหมุนนะคะ เย็บรอบแล้วนะคะ ทีนี้มาตัดด้ายออกเนาะ แล้วเราก็จะเจาะรูนะคะ ตรงกลางนะ ทีนี้เราก็จะเจาะตรงกลางก่อนเนาะ ลักษณะจะตัดบากเข้าไปที่มุมนะคะ ตัดเข้าไปที่มุมแบบนี้นะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเนาะ ผ้ากาวที่มันใหญ่อยู่นะคะ เราก็ตัดออก ให้มันเหลือโดยรอบสักครึ่งนิ้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราปิ้นกับผ้ากาวนะคะ ให้เข้าไปอยู่ด้านหลังนะคะ ตอนนี้นะคะ ผ้ากาวก็จะมาอยู่ฝั่งด้านผิดแล้วนะคะ ก็จับแล้วก็จัดมุมให้ดีนะคะ อย่าให้ย่นค่ะ เสร็จแล้วเอามารีดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเตารีดนะคะ วางทาบลงไปเลยค่ะ ให้กาวละลายนะคะ ค่อยๆตบไปรอบๆนะคะ แล้วค่อยๆถอดเข็มหมุดออกเนาะ เสร็จแล้วค่อยรีดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็พ่นด้วยไอน้ำนะ ก็จะได้ช่องสาบนะคะ หน้าตาแบบนี้ เราก็เจาะให้ครบทั้งห้ารังเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเจาะรังกระดุมกุ้นกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เรากลิ้งไว้เนาะ มันก็จะเป็นในฝั่งของ ส่วนที่เราจะเจาะรังกระดุมนะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะกัดเข็มหมุดนะคะ เพื่อให้เห็นตำแหน่งที่ด้านหน้านะ อ่า พลิกกลับมาที่ด้านหน้านะ เราจะเห็นว่าตรงนั้นจะเป็นตำแหน่งของรังกระดุมนะคะ อ่า เราตัดเศษผ้ามานะคะ กว้างประมาณ สองนิ้วคูณสองนิ้วนะคะ วางเกณฑ์เฉลียงแบบนี้นะคะ เอาด้านถูกนะคะ ประกบกับด้านถูกนะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มเย็บนะคะ เดี๋ยวจะเย็บที่ชิ้นเล็กนะคะ ให้ดู เพราะว่าชิ้นใหญ่ภาพไม่ชัดนะคะ ก็จะเอาฝั่งด้านถูกนะคะ ประกบกับด้านถูกนะ เย็บเดินฝีเข็มถี่นะคะ เย็บให้สองฝั่งเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้เย็บล้อมเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เย็บแล้วก็ย้ำหัวท้ายด้วยนะคะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตัดบากนะคะ ให้หน้าตาเหมือนในรูปนี้ เดี๋ยวเราจะกลับผ้าเข้าไปฝั่งอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือด้านผิดนะคะ ก็ตัด ให้ผ้ามันเล็กลงนิดนึงนะคะ แล้วก็กลับไปด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วก็จัดให้เข้าที่นิดนึงเนาะ ตรงมุมนะคะ เราจะไม่เอาไปรีดนะคะ จะไม่โดนเตารีดจนกว่าเราจะทำเสร็จนะ เวลาเราเจาะแล้วนะคะ ตรงด้านข้างนะคะ เกิดเป็นรอยยับย่นเนี่ย เพราะว่าเราเอาไปรีดนะคะ ตรงนี้ที่เราชี้อยู่เนาะ มันมีความหนาของผ้าไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเราเอาไปรีดเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นรอยย่นๆนะคะ อยู่ด้านข้างนะ ตรงมุมนะคะ ที่ชี้อยู่เมื่อกี้ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับกันเนาะ ก็พับผ้านะคะ ขึ้นมาเนาะ ให้มันเป็นสันทบนะคะ นะคะ ดูด้านหลังนะคะ พับจีบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ปกติเนี่ยบางคนเขาก็จะเย็บตรงนี้นะ เพราะว่า ช่วยล็อกนะคะ ลิ้นด้านข้างด้านหนึ่งทีละข้างเนาะ ก็จะพับขึ้นมานะคะ ทีละข้างแบบนี้นะคะ แต่ครูไม่ชอบให้มันเห็นรอยเย็บด้านนอกเนาะ ครูก็จะไม่เย็บนะคะ จะใช้วิธี จับแล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้แบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวก็จะจับทีละข้างนะคะ จะทำช้าๆให้ดูนะคะ มาดูด้านหน้ากันว่าเราพับลิ้นเท่ากันไหมสองฝั่งนะคะ ตอนนี้ก็เช็คแล้วก็จัดนะคะให้มันเท่ากัน อพอจัดเท่ากันแล้วเอาเข็มหมุดนะคะสะกิดตรงขอบนะคะด้านข้างนะคะของลิ้นทั้งสองอันนะ กัดให้มันปลายของเข็มหมุดขึ้นมาอยู่บ้านบนเลยนะคะเป็นการล็อกเอาไว้นะคะแบบนี้ นะคะแล้วก็สะกิดอีกข้างหนึ่งด้วย สะกิดมุมขึ้นมานะคะมุมทั้งสองข้างนะคะมันจะได้ไม่ ผุบลงไปนะคะ ดูนะคะชัดๆใกล้ๆอีกทีเนาะว่าสะกิดมุมทั้งสองข้างขึ้นมานะคะ ไม่ให้มุมนะคะตัวผ้ามันยับและผุบอยู่ด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะเปิดขึ้นอย่างนี้จะเห็นตัวลิ้นนะคะที่ยื่นอยู่เป็นสามเหลี่ยมเนาะ ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเย็บกดนะ สำหรับด้านข้างตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า เออเราปล่อยไว้แล้วมันดีดกลับเนาะก็เอาเข็มหมุดมากัดไว้นะคะแบบนี้นะคะก่อนที่เราจะเย็บนะคะกดตัวลิ้นนั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านนอกอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเย็บกดนะคะตัว ลิ้นที่ยื่นออกมาเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ กดไปเลยนะคะไม่ต้องย้ำนะคะใช้ฝีเข็มถี่นะคะ มันเล็กมากนะคะใช้เข็มหมุดนะคะเขี่ยช่วยนะคะเย็บให้ชิดมุมเลยนะคะ มุมของลิ้นสามเหลี่ยมที่ยื่นออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็มาเย็บอีกข้างหนึ่งนะคะเย็บเหมือนฝั่งแรกเลยค่ะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองข้างอ่ะกลับมาดูที่ด้านหน้ากันนะคะ อ่าทีนี้เราก็จะล็อกฝั่งที่กำลังกัดอยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ปกติตรงนี้จะมีรอยเย็บนะคะ แต่เราไม่อยากเย็บเนาะ เราไม่อยากให้เห็นรอยเย็บนะคะ เราก็เลยไม่เย็บกดไว้ด้านนอกนะคะ เดี๋ยวจะไปเย็บกดไว้ด้านในเนาะ ก็ใช้เข็มหมุดนะคะ ล็อกไว้แบบนี้ก่อน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดึงเข็มหมุดที่อยู่ด้านข้างออกได้เลยนะคะ สองตัวที่เราล็อกไว้ตอนแรก ทีนี้เราจะย้ายฝั่งมาล็อกฝั่งนี้แทน เราก็จะเย็บกดเหมือนกันนะคะ เหมือนตรงที่เราเย็บตรงส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ถ้าเรากลัวมันแยกนะคะ ก็เอา ด้ายเนานะคะ มาสอยไว้ก่อนได้นะ เสร็จแล้วเราเปิดขึ้นนะคะ แล้วเราก็เย็บนะคะ ล็อกด้านล่างไว้นะคะ ตรงลิ้น ตะเข็บนะคะ ที่มันยื่นออกมา ไม่จำเป็นต้อง เย็บชิดนะคะ ไม่เหมือน ครั้งแรกที่เราเย็บนะ ฝั่งที่เป็นสามเหลี่ยม อันนั้นต้องเย็บชิดนะคะ ถึงจะสวย แต่อันเนี้ยไม่ต้องเย็บชิดก็ได้นะคะ ชิดได้ก็ดีค่ะ แต่ไม่จำเป็นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ถนัดก็ใช้ตีนผีข้างเดียวก็ได้นะ เย็บแค่ให้โดนชิ้นตะเข็บนะคะ ชิ้นนั้นที่เราตัดบากไว้นะคะ เย็บเหมือนกันเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาไปรีดนะคะ ก็ตัดเล็มนะคะ ผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วออกนะคะ ให้เหลือรอบๆนะคะ สักเกือบเกือบหนึ่งเซนนะคะ หรือว่าแค่ครึ่งเซนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเอามารีดได้เลยค่ะ รีดปกติเลยนะคะ เราก็เจาะเสร็จแล้วนะคะ เหมือนกันทุกลังเลยนะคะ เจาะจนครบห้าลังค่ะ เรารีดทุกลังเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรีดนะคะ พับตรงสันทบเลยนะคะ ก็คือกึ่งกลางนะคะ ที่เราขีดเส้นเอาไว้นะ ตรงที่เราพับเนี่ยจะเป็นสาบยื่นนะคะ ไม่ใช่เส้นกลางหน้าเนาะ ตัวชิ้นกลางหน้าและก็ตัวสาบนะคะ มันก็จะอยู่ในชิ้นเดียวกันเลยนะคะ กลางหน้านะคะ เราทำเป็นสันทบนะคะ อ่า พอทบกลับมานะคะ รังที่เราเย็บกับกาวเอาไว้นะคะ มันก็จะมาอยู่ซ้อนพอดีกับรังที่เราเจาะกระดุมเอาไว้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เนานะคะ เส้นกลางหน้าเอาไว้ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาสอยนะคะ ตอนที่เย็บเสร็จเป็นตัวละ ตอนนี้เราก็จะมาสอยนะคะ อันนี้เราเย็บกับซับในเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาสอยในส่วนที่เป็นสาบนะคะ ติดกับตัวกระดุมนะคะ ด้านนอกนะ ก็คือเราเย็บกับกาวแบบนี้แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องมาเจาะ สาบรังกระดุมแล้วเนาะ เราก็สอยได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะ ที่เราสอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นรังกระดุมด้านนอกนะคะ อันนี้จะเป็นภาพรังกระดุมด้านหลังนะคะ ที่เราเย็บเสร็จแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ลงค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ